เครื่องบินขับไล่และขีปนาวุธของประเทศไทยในปี 2026 ได้พัฒนาขึ้นอย่างโดดเด่น โดยมีเป้าหมายในการเสริมสร้างความมั่นคงทางอากาศและตอบสนองต่อภัยคุกคามยุคใหม่ อย่างมีประสิทธิภาพกองทัพอากาศไทย ได้นำเทคโนโลยีล่าสุดจากพันธมิตรนานาชาติ และบริษัทผู้ผลิตอาวุธชั้นนำของโลกมาปรับใช้กับยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศส่งผลให้เกิดกองกำลังทางอากาศที่ทันสมัย และมีสมรรถนะสูง พร้อมตอบสนองต่อภารกิจทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้น การลาดตระเวน หรือการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ภายนอกของเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่ประจำการในไทยนั้นดูโฉบเฉี่ยว และล้ำสมัย ใช้เทคโนโลยีล่องหน Stealth ลดการตรวจจับจากเรดาร์รูปทรงได้รับการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในอากาศโครงสร้างทำจากวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงเช่นคาร์บอนไฟเบอร์ผสมโลหะพิเศษ เพื่อลดน้ำหนัก และเพิ่มความทนทานต่อสภาพแวดล้อมรุนแรงขณะทำภารกิจเครื่องบินบางรุ่นติดตั้งระบบอาวุธภายในตัวลำเพื่อลดแรงต้านอากาศ ภายในห้องนักบินได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน โดยใช้เทคโนโลยีจอภาพดิจิทัล Glass Cockpit ที่สามารถแสดงข้อมูลการบินแบบเรียลไทม์นักบินสามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้จากหน้าจอสัมผัส และจอยสติ๊กแบบ Hotels Hands on THROTTLE and STICK ซึ่งช่วยให้ตอบสนองได้รวดเร็วนอกจากนี้ยังมีระบบ AI ผู้ช่วยนักบินที่สามารถประเมินสถานการณ์และแนะนำกลยุทธ์ ขณะทำการบินเพิ่มความปลอดภัย และประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจ ด้านสมรรถนะเครื่องบินขับไล่ของไทยในปี 2026 สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงระดับมอก 2 พร้อมด้วยพิสัยการบินไกลถึง 3,000 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศมีระบบเรดาร์ AESA ที่สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมาย พร้อมกันและระบบต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวน หรือหลบหลีกขีปนาวุธของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขีปนาวุธที่ติดตั้งก็มีความหลากหลายเช่น ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบระยะใกล้ และระยะไกลขีปนาวุธอากาศสู่พื้น และระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ระบบความปลอดภัยของเครื่องบินไทยรุ่นใหม่ ได้รับการปรับปรุงอย่างมาก มีระบบตรวจสอบ และแจ้งเตือนภัยล่วงหน้า ที่สามารถแจ้งเตือนนักบินเกี่ยวกับการล็อกเป้าหมายจากศัตรูระบบดีดตัวฉุกเฉินแบบอัตโนมัติ ที่สามารถตัดสินใจเองเมื่อเครื่องได้รับความเสียหายเกินกว่าที่นักบินจะควบคุม ได้รวมถึงโครงสร้างห้องนักบินเสริมเกราะป้องกันแรงระเบิดและกระสุนปืนใหญ่ สรุปแล้วในปี 2026 ประเทศไทย ได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการป้องกันทางอากาศ ด้วยเครื่องบินรบ และขีปนาวุธ ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยมีความสามารถหลากหลาย และตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เพียงแต่ปกป้องน่านฟ้าของประเทศเท่านั้น แต่ยังเสริมสร้างอำนาจในการปฏิบัติการทางทหารร่วมกับพันธมิตรอย่างมั่นคง และทรงพลังในระดับภูมิภาคอาเซียน